รวมกันหลาย ๆ อย่างที่เรียนมาช่างเถอะถ้าเอามาเฉพาะเจาะจงว่าเรียนบางตัวที่สอนเมื่อสักครู่นี้อาจจะไม่ออกข้อสอบเลย แต่ว่ามันจะไปออกเรื่อย ๆ ไปเขาไม่ได้ถามหรอกว่า สอนอันนี้ออกอันนี้ไม่มีสูตรตายตัวอย่างนั้น ออกอะไรก็ได้ที่สอนไปแล้ว <laughs> ขี้โกงมากเลย เป็นอย่างนี้โลกเราไม่มีอะไรแน่นอนนะท่านผู้ชม Don't expect any certainty in life. We have to prepare ourselves for the challenge. Don't expect any certainty. Nothing is certain. Nothing is certain in life. Everything change. It's subject to change. ทุกอย่างเป็นอย่างนี้หมดเกิดขึ้นเกิดขึ้นตั้งอยู่ maintaining and disappearing, happening, occurring, occurring, maintaining and disappearing. That is life. We can't expect anything beyond that, and we have to prepare ourselves. Investment is very important. ถ้าผมพูดถึง investment, people always recognize that investment in business and those. I don't mean that investment in our health first. Health is better than wealth, people said. That's why the first thing we have to invest is investing in our physical health. The second one is investing in our mental health. นั่งสมาธินะ mental health นี่เป็นเรื่องจริง ผมไม่ได้โชว์ท่านค้นไปดูที่หลวงพ่อชาก็ได้ หลวงปู่ชาก็ได้ สุภัทโท ก็ได้ก็ได้แล้วก็ฟังนี่อาจจะบอกว่าเก่าคร่ำครึแต่ว่าของคนเราร่างกายที่ผมพูดกับท่านผู้ชมที่เรียนกับผมนะจะเป็นผู้ใหญ่หลายคนผมก็แค่พูดเหมือนกับที่พระท่านสอนท่านก็แค่สอนท่านบอกแค่สอนท่านทำแทนไม่ได้ ก็คือเล่าสู่กันฟังเพราะท่านเรียนแล้วมันต้อง mental ด้วย mental คือจิตด้วยจิตใจด้วยนะครับสมองสมองหรือเปล่าจิตใจไม่รู้ mind เนี่ยพวกนี้ด้วย ต้องฝึกสองอันเราจะพัฒนาเฉพาะเพราะร่างกายไม่ได้ครับกินก็อ้วนตุ๊อ้วนตะอะไรอย่างนี้ไม่ได้ครับ จิตใจไม่พัฒนาไม่ได้ ตัวเราเองนะเราต้องพัฒนาสองอันด้วยกัน เวลาตายแยกกันนะจิตไปกายฝังเผาทิ้งโอ้โหน่ากลัวมากเลยเอาเป็นเรื่องจริงรับได้ไหมล่ะไม่ได้ จิตไปไหนไม่รู้ตัวไหนไปตัวไหนคือตัวเรา โอ้โหอะไร What is yours? โอ้ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เรื่องนี้ไว้ในพูดหรือเปล่าไม่รู้ Changing a lot as well after death. Maybe when we die ไม่อาจจะไม่ after death นะก็จะ after death. What moves further? What is you? What is you? What is I? If say I don't know the body. It doesn't mean body, because body will be burned here and body will decay according to Death and body may be buried, will be buried, and then we not ceased over there. I think we must have a new journey in what is going on after death. ผมสอนเรื่องนี้มาก่อนนะ แต่ไม่ได้สอนเรื่องนี้นะขอไปสอนเรื่องที่มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย คณะสาขาจิตวิทยาท่านผู้ชม ผมเคยสอนตอนผมอยู่มหาวิทยาลัยเอเชียคเนย์นะผมเป็นอาจารย์พิเศษ สอนถึงทุกวันนี้แหละ แต่ว่าไม่ได้สอนสาขานี้แล้วตอนนี้ สอนสาขานี้นักศึกษาเยอะมาก ผู้หญิงมาเรียนเยอะมาก ผมสงสัยไว้ว่าเรียนเรื่องอะไรวะเนี่ย ชีวิตและความตายวะ โอ้โห สุดยอดมัน life and death ไม่บีนะ อาจจะไม่ใช่ว่า life after death อันนี้ผมจะไม่ไปสอน ถ้าเขามีวิชาว่าชีวิตหลังความตายเนี่ยโอ้ไม่รู้ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้บางคนเขาก็ serious พวกนี้นะเขาก็ศึกษาพวกนี้อย่างจริงจัง เพราะฉะนั้นผมว่าเราก็ไม่ควรละเลยด้วยกันนะครับ ศึกษาพวกอย่างนี้ก็นั่งสมาธิดูบ้างนะครับ ศาสนาไหนก็นั่งได้นะครับ สมาธิไม่ใช่ของพุทธอย่างเดียว เพราะว่าพระพุทธเจ้าค้นพบเฉยๆ พระพุทธเจ้าว่างั้น ค้นพบเฉยๆไม่มีอยู่แล้ว เป็นของทุกคนนั่งได้เลยนะครับ นั่ง concentrate on your breathing in and breathing out แล้วก็ไปศึกษาเพิ่มเติม ค่อยศึกษา ศาสนาไหนก็ทำได้ครับ เพื่อประโยชน์ของเราเพื่อ develop mentality. The first thing we develop is develop our health, improving and developing our health. The second one is develop our mentality, development, develop mentality สองอันนะ เพราะฉะนั้นกายกับจิตจึงถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ ท่านทำเสร็จแล้วเราก็ไปเฉลยกันดังต่อไปนี้ Children were eager to ใช่ไหม eager to บวกด้วยกริยาช่องที่ 1 see ก็ข้อนี้น่าจะถูกต้องหมดใช่ไหม The father after his long absence ขาดไปจาก home because บวกด้วยประโยคประธานบวก verb ผ่านไป เท่านี้แหละ Young boy had บวกด้วยกริยาช่องที่ 3 spent hours working on เพราะไหม เพราะนะ working on the airplane model spent hours working on เนี่ยเพราะมาก ถ้าผมหาที่ผิดไม่ได้ผมก็จะกลับมาที่คำว่า to work. But finally สุดท้าย he gave up ตัวนี้ต่างหากเล่ากริยา 2 ตัวเห็นไหมที่ผมพูดถึงนะก็ consist of อะไรก็ตามแต่หลังพวกนี้ก็เป็นคำว่า crying ต้องเป็น ing นะกริยา 2 ใช้คำว่าอะไรนะก่อนอันนี้มีสอนคลิปย้อนกลับไปคลิปที่ 2 although บวกด้วยประโยคครับ ประธานคือ friends her ต้องระวังนะท่านเจอตัวนี้โผล่ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยท่านต้องไล่ไปก่อนนะ หาว่าเป็นผู้หญิงหรือเปล่า เจนเป็นผู้หญิงใช้ได้ เห็นไหมท่านต้องไล่ไปเลยนะ อย่าไปชะล่าใจว่าข้างหลังเป็นจอนอย่างนี้ตายเลยค่ะผิด her ง่ายๆ แค่นี้ แต่เราไม่สังเกตไงนะครับ Friends try to ได้ไหมก็ได้ try to อยู่แล้ว บวกด้วยกริยาช่องที่ 1 try เป็นช่องไหนก็ช่างเขาสิ อยากรู้ว่า try เป็นช่องไหนก็ไปดูกลุ่มของมันช่อง 2 เป็นอดีตเหมือนกัน try ย่อมถูกต้อง To บวกด้วยกริยา to infinitive her to apply ได้ไหมได้ to convince her to apply for job at the factory อ่านว่า factory ช่างหัวมันเถอะ factory ก็ได้ ชุดหลังๆมาไม่ให้สนใจ Jane resist resist บวกด้วยกริยาช่องที่ 4 making เป็นต้น resist น่าจะอยู่ในกลุ่มของอะไร resist making an appointment resist อยู่ในกลุ่มของ enjoy กลับไปดูด้วยนะครับ ตกลงตอบอะไร ก็ตอบข้อ D dog นี่แหละ ข้อที่ 4 successful economist เนี่ยส่วนประธาน economist เป็นประธาน ลงท้ายด้วย ist เป็นคน เป็นประธานเอกพจน์หรือพหูพจน์ล่ะพหูพจน์สิ แต่ must ใช้ได้กับประธานทุกตัว ข้างหน้าเป็น full เป็น adjective ตำแหน่งหมายเลข 2 หมายเลข 1 full adjective อยู่แล้ว อย่าไปยุ่ง must บวกได้กริยาช่องที่ 1 be เป็นช่องที่ 1 หลัง be บวกได้ช่องที่ 3 ช่องที่ 4 มีไหม เอา be able เอาไม่ได้สิ able adjective ถ้าไม่มีช่อง 3 ช่อง 4 ก็เป็น adjective นี่ไง able เป็น adjective หลัง adjective เราเรียนมา to บวกช่องที่ 1 นี่ช่องที่ 1 อยู่แล้ว เติม to เข้าไป ผิดข้อ b boy เพราะขาด to able to นะครับ easy to เป็นต้นนะครับ ข้างหลังเป็นอะไร of บวกนาม world เป็นนามไม่ใช่ events เป็นนาม world เป็นนามซ้อนนามไม่เติม s ข้างหลัง on หมายเลข 6 ก็บวกได้คำนาม economies เยอะ economy เป็นนาม เป็นหมายเลข 1 ข้างหน้า al เป็นหมายเลข 2 ก็ง่ายๆ ก็ง่ายๆ ถ้าจะเขียนก็จะเละๆอย่างนี้แหละ เต็มไปหมดได้หมดเลย ก็หวังว่าจะทำให้เกิดความเข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้น ข้อ 5 Shakespeare's Hamlet เคยอ่านไหมฮะ Hamlet Fair is fault อ๋อนั่น Lady Macbeth ขออภัย <laughs> Hamlet คนละเรื่องกัน <laughs> เรียนมาเรียนมาจำไม่ค่อยได้แล้ว In Shakespeare's Hamlet, the protagonist was greatly troubled ได้ไหม was บวกด้วยกริยาช่อง 3 บวกด้วยกริยาช่องที่ 4 ช่อง 3 เพราะมี by ถูกต้อง ข้างหน้าเป็น adverb แน่นอนอยู่แล้ว เพราะมันขยายกริยานี่เห็นไหมก็เป็น adverb great adjective เติม ly เข้าไปก็เป็น adverb จบท่อนนี้ผมไม่แตะ his บวกนาม conscience เป็นนาม to บวกด้วยกริยาช่องที่ 1ไหมบวกนามก็มี to school to the extent that ได้ไหมก็น่าจะได้ that ก็บวกด้วยประโยค he was incapable incapable ต้องใช้ of สิ of บวกด้วยกริยาช่องที่ 4 killing the king เรื่องนี้สนุกมากเลย Hamlet of killing of มาจากไหน มาจาก incapable of นะครับ สามารถหลัง of with อะไรพวกนี้ก็ต้องเป็น ing คือช่องที่ 4 ถ้าเป็นกริยาเป็นช่องที่ 4 นะครับ killing the king when โอ้ข้อนี้ง่ายมากเลย When sufficiently cool ได้นี่ฮะ when ลดรูปนะครับ เหลือ cool เป็นกริยาช่องที่ 3 อย่างเดียว ด้านหน้าเป็น adverb เพราะขยายกริยา ent เป็น adjective เติม ly เข้าไปเป็น adverb ถูกต้องนี่ ข้างหลังเป็นกริยา ลดรูปจะเหลือ 2 ตัวด้วยกัน คือกริยาช่องที่ 3 กับกริยาช่องที่ 4 สมมุติว่ามันทำเองไม่ได้ แล้วหนูจะรู้ได้ทำไมพูดเร็วจัง แล้วหนูจะรู้ได้ไงว่าทำเองได้หรือไม่ได้ ประธานอยู่ข้างหลัง ประธานลดรูปของ adverb clause จะต้องเป็นประธานตัวเดียวกัน hydrogen cool เองไม่ได้ ต้องถูกทำให้ cools โอเคไหมล่ะ เป็นกริยาช่องที่ 3 เพราะมันเป็น passive voice ไฮโดรเจนเป็นประธานไม่ใช่คน เพราะฉะนั้นเรารู้ว่า sufficiently cool ถูกต้อง ถูกต้อง ไฮโดรเจนประธาน 2 ตัวนะ when hydrogen was sufficiently cool อย่างเงี้ยนะครับ when hydrogen was sufficiently cool โดยประมาณ it becomes นี่เป็นจริงไหมเป็นจริงไม่ใช่ was ข้างหน้า is sufficiently cool ครับ ต้องให้อยู่ในรูปของ present tense เพราะว่ามันเป็นจริง มันจะอยู่ในรูปของ past tense ไม่ได้นะครับ becomes ถูกต้องนะครับ ท่านอย่าคิดว่ามันไม่เข้ากันนะเพราะตัวนี้คือ hydrogen เนี่ย is ลดรูปก็คือตัดไฮโดรเจนกับ is ออกไป ก็จะเหลือกริยาช่องที่ 3 กริยาช่องที่ 3 ที่เหลืออยู่ ไม่ใช่ว่ามันเป็น past เพราะว่ามันมี is am are อยู่ข้างหน้านั่นเองนะครับ becomes a liquid and begins นะ becomes ถูกไหม ถูกสิฮะ เพราะ and เชื่อมประธานเข้าด้วยกัน begin begins ช่องที่ 1 becomes ก็ถูกต้องแล้ว to อะไร to บวกด้วยกริยาช่องที่ 1 ก็เป็น to creep เท่านั้นเอง begins to creep หรือ begin creeping ไปแล้วแต่ท่าน แต่ความจริงก็ได้เป็น begins to creep นะครับ in which ผมใส่เข้ามาอย่างนั้นแหละ ไม่มีผลอะไรหรอกทำไมล่ะ ไม่ผิดเหรอ ไม่ผิด It is stored in the container นะ which ย้ายกลับมาปุ๊บ ก็จะเป็นย้ายอะไรกลับมาก่อน ย้าย in กลับมาก่อน in อยู่ข้างหน้า ย้าย which กลับมา which ใช้แทนใคร ใช้แทน container มันก็จะเป็น container store container ไม่ได้ store container หมายความว่าเอา container มากองรวมกันไม่ใช่ แต่ตัวนี้หมายถึงว่า hydrogen ถูกเก็บไว้ใน container นั่นเอง โอเคไหมฮะ Dictionaries vary เป็นกริยานะครับ แตกต่างหลากหลาย เปลี่ยนแปลงแปรผันแล้วก็แล้วแต่ครับ Dictionaries เยอะกริยา in size from one small enough to carry อ๋อยากมากข้อนี้ยากมาก In your pocket ไล่ๆไปสิ in size ได้ไหมได้ size in size to carry ได้ไหมได้ to บวกด้วยกริยาช่องที่ 1 in your pocket ได้ไหมได้ธรรมดา to the very large large อะไร the บวกนามไหนละนาม นามคือคำว่า dictionary เป็นนาม ข้างหน้าเป็น adjective ทำเองไม่ได้ ถูกกระทำถูกนะ that you can บวกด้วยกริยาช่องที่ 1 can scarcely lift ได้นะนี่ left scarce เป็น adjective adverb เพราะฉะนั้นตัวที่ผิดก็คือ dictionaries มัน carry เองไม่ได้ to be เป็น passive ครับ carry ยากหน่อย carry อย่างนี้นะครับ จึงจะถูกต้อง one of โครงสร้างของ one of คือ one of บวกได้ the my his her ก็ได้ บวกนามพหูพจน์ครับ นามพหูพจน์ถูกต้องนะครับ ชุดนี้เป็น โอ้ ประธานยาวเลยนะนี่ นี่ ประธานคือตัวนี้กริยาคือคำว่า is ลบออกไปเพราะมันจะเกะกะ One of the keys to the survival the บวกนาม survival เป็นคำนามนะครับ survive เป็นกริยาเติม al ที่คำกริยากลายเป็นคำนาม ถ้าเติม al ที่คำนามจะกลายเป็น adjective ว่าไม่สิ ไม่ <laughs> any บวกนามครับธรรมดาทั้งได้ ทั้งนับได้และนับไม่ได้นะครับ any books any sugar ได้หมดนะฮะ is เป็นกริยาของ one of นะครับ น่าจะถามตรงนี้ด้วยไม่ถามครับ it's แทนคำว่า one เพราะ it ability adapts to change change นี่เป็นคำนามนะครับ ไม่ใช่ทุกกริยานะครับ its ability คืออะไร to adapt ability to adapt นะครับ ตัวนี้ต้องเป็น to adapt ต้องเป็น place กริยาช่องที่ 1 นะครับ เท่านี้เอง to adapt it's ทำไมเป็น it อื่นได้ไหมไม่ได้ เพราะต้องเป็นนาม เพราะว่ามันแสดงความเป็นเจ้าของกลุ่ม my his her มันต้องบวกด้วยนาม เพราะนั้น ability ถูกต้องแล้ว it เป็นนาม แต่ถ้ามีคำตามหลังอีกตัวหนึ่ง adapt มันไม่ใช่คำนาม มันก็ต้องเป็น to adapt ศักยภาพในการจุดๆปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงในสภาพแวดล้อมต่างๆ ข้อ 9 the scientific revolution สอบดีมากเลยนะครับ หมายเลข 1 หมายเลข 2 of early 19 นี่ฮะ ส่วนประธานนะครับ ประธานคือ revolution affected education by บวกด้วยคำกริยาต้องเป็นช่องที่ 4 changing นะครับ by changing the nature of บวกด้วยนาม technology เป็นนาม Although they are บวก although บวกด้วยประโยคนะครับ they are glad that his Olympic medals โอ้ยาก have been returned แม้ว่าพวกเขาจะยินดี พวกเขาคือใคร กลับไปดูกริยาไปดูตัวครอบครัวสิเอาไปดูตัวที่สัมพันธ์กันสิ family คือพวกเขาคือ family family เป็นได้สองอย่างนะครับ เอกพจน์กับพหูพจน์ ตรงนี้หมายถึง members of family เป็นพหูพจน์นะครับ are glad that his Olympic medals หลายเหรียญด้วยนะเนี่ย have been returned and his records reinstated ถูกต้องไหม ถูกต้องเพราะ return เป็นกริยาช่องที่ 2 เพราะนั้น reinstate ก็เป็นกริยาช่องที่ 2 ใช้จากประธานตัวเดียวกันตัวนี้ถูก ตัวนี้ถูกนะครับ The family of Jim Thorpe must wish เรามาดูที่คำว่า wish เป็นอดีตหรือปัจจุบัน ชุดนี้เป็นอดีตครับ could live ไม่ได้นะครับ ก็เป็นคำว่า could live มันเป็นอดีตอะ will live เป็นอดีต อดีตต้องเลยไปอีกช่องหนึ่งนะครับ could have นี่ฮะ live ed นะครับเนี่ย lived จึงจะได้เขาตายไปแล้วครับ เขาตายไปแล้ว to participate in the occasion กลับไปดูในเรื่องของการใช้ wish 2 ประเด็น ความจริงมันมี 4 ประเด็นนะ Emmett Kelly better known เป็นที่รู้จักกันในนามนี้นะครับ Very Willie the sad face clown นะครับ ตลกหน้าตายแปลเป็นไทยนะครับ wish เหมือนกันนะครับ wish ตรงนี้เป็นอดีต ข้างหลังอดีตหนักเลยนะ แต่โชคดีหน่อยตรงนี้มันมีตัวเดียวครับ ข้างหลังต้องเป็นอดีตนะครับ he becomes ไม่ได้ เติม s ก็ยังไม่ได้ครับ He could have become successful become บวก adjective นะครับ เป็น linking verb he had บวกช่องที่ 1 ไม่มีในภาษาอังกฤษครับ ต้องเป็นอย่างนี้จึงจะถูกต้องนะครับ อันนี้ไม่มีทางเป็นไปได้ เหลือข้อเดียว ข้อนี้เป็นข้อง่าย ง่ายเพราะอะไร เพราะจำกฎได้ ไม่ใช่ครับ ง่ายเพราะเขาใช้กริยาผิดนั่นเอง Although many Americans wish that public transportation ต้องเป็น would อย่างเดียวนะครับ ยังไงก็ตามแต่ต้องอยู่ในรูปอดีตครับ ถ้าเห็น wish เข้ามานะครับ 13 It is necessary that ไหม ไม่มี that ก็เป็น to นะครับ necessary to plan ธรรมดานี่เอง ข้อ 14 It is essential ข้อนี้ยากครับ ถ้าจำได้จะเก่ง ถ้าจำไม่ได้จะไม่ดีครับ ข้างหลังต้องเป็นกริยาช่องที่ 1 ห้ามเป็น is am are อย่าง essential that ประธานคือประธาน 2 ตัว กริยาเป็นช่องที่ 1 เสมอ ช่องที่ 1 ของ verb to be ก็คือ be เขาเป็น passive voice. In the stringed instruments the tone by แสดงว่า by ต้องเป็น passive voice active ตัดทิ้ง are produced active ตัดทิ้ง passive the tones เป็นประธาน passive voice คือตัวนี้อ่ะใช้ตัวนี้ได้ไหมไม่ได้ครับ 1. ไม่เป็น passive voice 2. เป็นสรรพนามแทน tones ที่ยังไม่มีกริยาเป็น double subjects นั่นเองนะครับ เร็วไหม แต่บางคนถูกใจนะเร็วๆอย่างเงี้ยเพราะเขาเป็นประเภทไวไงเขาไปรีเสียงผมบอกผมฟังเร็ว เร็วมาก People who have ตัดปุ๊บ who have very little technical background ชัดเจนไหม ประธานคือ people have บวกด้วยกริยาช่องที่ 3 มีตัวเดียวเท่านั้นอย่าผิดเป็นอันขาดโกรธกันจนตาย จนลูกบวช Many books, but one of the best is หนึ่งในหนังสือที่ดีที่สุดคือ How to Win Friends ผมมีหนังสือเล่มนี้ แต่ผมยังไม่ได้อ่าน มีคนแปล ผมซื้อมานานมากแล้ว ผมไม่ได้อ่าน How to Win Friends and Influence People by Dale Carnegie คนนี้สำคัญนะครับ เพราะว่า Warren Buffett นักลงทุนหุ้นคุณค่า เน้นคุณค่า ปรมาจารย์คนปรมาจารย์ว่างั้นเถอะรวยที่สุดในโลกอะเคยรวยที่สุดในโลกอะ เขาไปเรียนกับคนนี้เดลคาร์เนกี้นะไปเรียนการพูดตรงนี้นะครับ Many books have written about success ได้ไหมได้นะฮะ Many books ประธานเป็นพหูพจน์กริยาคือ have written ได้ไหมแต่หนังสือเขียนเขียนเอง ข้อเสียก็คือหนังสือเขียนเอง Many books written เป็นกริยาช่องที่ 3 เลยไม่ได้ เพราะมันไม่มีกริยาให้กับ many book อีกถ้าลดรูป many books ต้องมีกริยาอีกชุดหนึ่ง ข้างหลังอย่าไปยุ่งเพราะเขามีประธานแล้ว is เป็นกริยาของประธานตัวนี้ข้างหลังไม่แตะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงใช้ไม่ได้นะครับ ตัวที่ about ไม่ได้ไม่มีกริยา many books ขาดกริยาไปใช้ไม่ได้เหลือข้อเดียวครับ หนังสือจำนวนมากที่ถูกเขียนเกี่ยวกับความสำเร็จ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงดีที่สุด หนังสือเขียนเองไม่ได้ ข้อ A ข้อเสียก็คือหนังสือเขียนเอง เป็นหนังสือผีสิงดีๆนี่เอง ข้อ 18 he had บวกด้วยกริยาช่องที่ 3 อย่าไปแตะ that he graduate ไม่ได้หรอก เพราะ hope เอ่ย wish เอ่ยมันต้องใช้เป็นกริยาเป็นอดีตถูกไหมครับ ข้างหลังต้องเป็น graduate อย่างน้อยก็ต้องเป็นอดีต graduated อย่างนี้นะครับ อาจจะเป็น had graduated ก็ได้ แต่ต้องเป็นอดีต เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องผิดแน่นอน hope wish ที่เราเรียนมา ข้างหลังเห็นไหมเป็นอดีต His ล่ะก็ he เนี่ย as the result of the inspections regularly ได้ไหมไม่ได้หรอก เพราะว่าหลัง of บวกด้วยนาม นามคือชั่น ข้างหน้าก็เป็น regular เท่านั้นโอ้ยอย่างนี้ก็ออกข้อสอบออกสิฮะ ออกคละกันไปหมดนั่นแหละ ข้างหลัง have ได้ไหมได้ เพราะประธานคือคำว่า restaurants restaurants เป็นประธานพหูพจน์กริยาก็ have have บวกด้วยกริยาช่องที่ 3 ถูกต้องแล้วเนี่ยฮะ there บวกด้วยนาม นามคือคำว่า practices เป็นนาม sanitation ก็เป็นนามสองตัวด้วยกัน นามข้างหน้าเป็นนามซ้อนนาม เขาไม่ได้ถาม เขาถามตัวหลัง Erosion การกัดเซาะ is a seriousness problem ไม่ได้ ต้องเป็น serious problem คุณจะใช้ ness ไม่ได้ เพราะมันมีรูป adjective อยู่แล้ว ก็ใช้ตัวนี้นะครับ นามบวก adjective นำหน้าขยาย The woman was in บวกด้วยนาม in บวกด้วยนาม คือคำว่า health เป็นนาม ข้างหน้าก็เป็น adjective such bad ได้ไหมได้ so bad ได้ไหม ผมนึกก่อนนะ so บวกด้วย adjective แล้วก็บวก that นะครับเราน่าจะเรียนมาแล้ว such อาจจะเป็น such a such an ด้วย บวกด้วยนาม แล้วก็บวก that นะครับตามจำนี้นะฮะ พวกนี้อย่าไปยุ่งกับมันครับ ข้างล่างไม่น่าจะมีผลอะไร Badly ก็ได้ครับ so badly บวก that แต่ข้างหลังเราเห็น health ลงท้ายด้วย th เป็นนาม นั่นแสดงว่าจะใช้ so สองตัวนี้ไม่ได้ มันจะต้องเป็นอย่างเดียวคือ such บวกนามเท่านั้น อันนี้อธิบายไปก่อนหน้านี้แล้ว ท่านจะลืมหรือไม่อีกเรื่องหนึ่ง ข้อ 22 The owner of sailboat did not did บวกด้วยกริยาช่องที่ 1 calculate ข้างหน้าเป็น adverb น่าจะดูดีนะเนี่ย the height ไม่ได้ the ต้องบวกด้วยนามครับ height เป็นนามเขียนยังไง ght ใช่ไหมครับ ต้องเป็นคำนาม อันนี้ high นี่เป็น adjective ครับ มันไม่ได้เป็นคำนามนะต้องทำให้เป็นคำนาม Although his car appears to be manufactured by นี่ได้นี่สวยงามนี่ครับ car เป็นประธาน ประธานเอกพจน์กริยาเติม s es ก็ถูกต้องแล้ว กริยา 2 ตัวซ้อนกัน to be ได้นะครับ หลัง be บวกด้วยกริยาช่องที่ 3 หรือบวกด้วยกริยาช่องที่ 4 หรือไม่ก็ adjective ช่องที่ 3 เพราะเป็น passive ไว้ก็สวยงามนะครับ a บวกด้วยนาม company เป็นนามเอกพจน์ข้างหน้าเป็น adjective ent เป็น adjective แน่นอนว่าต้องผิดตัวสุดท้าย has same body เป็นนาม style ขออภัย style เป็นนามนะเอาตัวข้างหลัง style size เป็นนาม perform ไม่ใช่ ต้องเป็น performance ance จึงเป็นนาม perform เป็นกริยานั่นเอง จึงผิดข้อ d dog ข้อ 24 environmental damage caused by ลดรูปนะ caused by the oil เนี่ยตัวนี้ลดรูป ซึ่งเป็นเหตุมาจาก oil spill การกระจายของน้ำมัน ไม่ใช่น้ำมันกระจาย การกระจายของน้ำมันประธานคือกริยาคือ will บวกด้วยกริยาช่องที่ 1 last for several years จะต้องมันจะอยู่เป็นคราบอยู่นานก่อให้เกิดมลพิษทางเรือเนี่ยนะทางน้ำนี่นะครับ อยู่อีกนาน for several years นั่นเองนะครับ to ไม่ได้เราต้องเป็น for engineer drew เป็นกริยาช่องที่ 2 the blueprints and deliver เป็นกริยาช่องที่ 2 ได้ไหมได้ it it แทนใคร engineer คนไม่ได้แทน blueprints เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องกลายไปเป็น them เพราะเป็นแทนพหูพจน์นี่ สังเกตด้วยคุณจะตายเพราะน้ำตื้นอย่างเงี้ย The researcher mix ผสม the two บวกด้วยนามนับได้พหูพจน์ถูกต้องให้ถูกไปเลยนะครับ pour เทครับ mix ผสมผสม 2 ส่วนประกอบ ingredients เท the mixture ที่รวมกันเป็นนามได้ไหมได้ เข้าไปใน petri dish เอาหนึ่งมันมีกริยากี่ตัว 4 ตัวด้วยกัน 1 ตัวคือตัวนี้ 2 ตัวคือตัวนี้สังเกตเป็นอดีตหมดเลย 3 ตัวคือตัวนี้3 ตัวคือตัวนี้ 4 ตัวคือตัวนี้เห็นไหม4 ตัว 4 ตัวช่อง 2 ช่อง 2 ช่อง 2 แล้วคุณมีสิทธิ์อะไรมาเป็นช่องหนึ่งเนี่ยนะ <laughs> Drew ช่อง 2 ครับผม คุณมีสิทธิ์อะไรมาเป็นช่องที่ 1 คุณเป็นลูกใครลูกเดี๋ยวเถอะเอาเปรียบสังคม The actress ออกไปกริยาคือน่าจะเป็นตัวนี้นะ นี่กริยาหายไปประธานคนเดียว actress มันเติม ses รูปของมันมีแค่นี้ actor actress เติม s จึงจะถูกต้องตัดทิ้ง was finding ได้ เพราะ was เป็นเอกพจน์ ประธานเป็นเอกพจน์ was found ถูกพบคนนะเว้ย were ไม่ได้ ตัดข้อนี้ออกไปเหลือ 2 ข้อให้ท่านเลือก was found ถูกพบกับ was finding พบมันว่าพบว่ายากที่จะจำ her lines เป็นต้นต้องทำเองนะครับ เพราะประธานเป็นคนนั่นเอง 28 boat rose ช่องที่ 2 fell ช่องที่ 2 slow adverb ครับ ขยายคำว่าตกอย่างช้าๆ the boat rose คลื่นคลื่นคลื่น แล้วก็ตกอย่างช้าๆ as the huge sea swells บวมนะครับ บวมทะเล การบวมของทะเลก็คือคลื่นนั่นแหละ move towards shore นะครับ สังเกตไหม เคยไปทะเลทุกคนใช่ไหมมัน ฟะ ฟะเข้าไปอย่างนี้ครับ <laughs> ก็ไปตามนั้นนะครับ ข้อนี้ดีนะครับ ตัวนี้เป็นนามนะครับ sea ก็เป็นนามซ้อนนามนะครับ adjective อยู่ข้างหน้า เพราะฉะนั้นอย่าแปลว่า sea swell เติม s เป็นกริยาไม่ใช่นะครับ ตัวนี้เป็นประธาน กริยาคือคำว่า move นะครับ This is the first ได้ไหม ได้ The first time John has บวกด้วยกริยาช่องที่ 3 so อธิบายเมื่อสักครู่ so difficult class ไม่ได้ต้องเป็น such ใช่ไหมเพราะข้างหลังเป็นอะไร ข้างหลังเป็นนาม But she plans เอาทำไมคนละเรื่องกัน John has taken a difficult class ก็ได้นะครับ such a difficult class but she plans to complete it อาจจะว่าจะตัวประธานต่างกันนะครับอาจจะผิดพลาดไปนิดหนึ่ง แต่ว่าไม่มีผลอะไรหรอก ข้อสุดท้ายครับท่านผู้ชม ออกข้อสอบ which อีกทีหนึ่งครับ ข้อนี้ง่ายที่สุด รวมคะแนนเท่าไหร่แล้วตอนนี้ 26 ใช่ไหม 26 ใช่ไหมข้อนี้ต้องถูกนะครับ ประธานคนเดียว which ข้างหลังต้องเป็นอดีต did not ไม่ได้ใช้หรอก อย่าหวังไปเลย did บวกด้วยกริยาช่องที่ 1 ไม่ใช่ช่องที่ 3 บ้าไปแล้ว บอกตัวเอง not ต้องมีกริยานำหน้าก่อนนะจ๊ะ not ตัวนี้ no หนักเข้าไปใหญ่เลยครับ no บวกนาม เหลือตัวเดียวครับ ข้อนี้ไม่มีสาระอะไรเลยนะครับ 27 ข้อเป็น excellent สำหรับชุดนี้ครับผม เป็นไงบ้างสำรวจด้วยนะครับ ตรวจสอบด้วย และกลับไปทบทวนแล้วแล้วอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วแล้วคืออะไร กลับไปทบทวนอีกครั้งแล้วกันนะครับ จากข้อสอบจากเนื้อหาที่อธิบายก่อนหน้านี้ครับ ท่านจะเก่งขึ้นนะ เพราะข้อสอบเขาไม่ได้บอกเราหรอกว่าออกอะไร เพราะนั้นเราต้อง be preparing all the time.